จ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาหมกหน่อไม้จ้ะหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเด้อจ้ะ สิงไข่จ้ะ ข่าจ้ะ พริก กระเทียม หอมจ้ะ นี่ก็กระชายจ้ะ เกลือ จ้ะนี่ก็ปลาทูหอมใส่แทนปลาร้าจ้ะนี่ เข้ม ตำแล้วจ้ะ นี่ก็ข้าวเบื่อจ้ะนี่มาข้าวเหนียวไว้ เสร็จแล้วเอาใส่กับหน่อไม้นี่ละ จ้ะนี่ก็ผงนัวจ้ะ น้ำยานางจ้ะนี่ก็เนื้อหมูจ้ะ จ้ะนี่ก็รสดี จ้ะนะนี่ก็หัวกะทิจ้ะ จ้ะนี่ผักอีตู นี่ก็ชะอมจ้ะ จ้ะผสมไปน้ำกันเลยจ้ะ ใส่ผักตูลาวใส่ชะอมมันสิแซ่บจ้ะ ห้องใบย่อจ้ะนี่ ก็เสร็จแล้วจ้ะสิเอาไปนึ่งก้นจ้ะหม้อข้างไว้เรียบร้อยจ้ะ ก็ให้พี่น้องรอเบิ่งตอนสุกจ้ะจ้ะนี่หมกหน่อไม้ก็สุกแล้วจ้ะ โอ้ นี่จ้ะเมนูเฮ็ดหมกหน่อไม้ แล้วจ้ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้ะสวัสดีค่ะ